ใครที่ซื้อ SSF กับ RMF ปี 2565 อย่าลืมแจ้งใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถลดหย่อนภาษีปีนี้ได้ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง TAXBugnoms ครับคลิปนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆครับเกี่ยวกับการขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีของ SSF กับ RMF ครับปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีแรกที่กฎหมายครับกำหนดออกมาให้คนที่ซื้อ SSF กับ RMF นะครับต้องมีการแจ้งขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยเพราะถ้าเกิดคุณไม่แจ้งเนี่ยคุณจะเอามาลดหย่อนภาษีประจำปีไม่ได้ที่มามันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้แล้วไปฟังกันต่อเลยครับต้องบอกว่าที่มาของเรื่องนี้นะครับเกิดจากกฎหมายอยู่2ฉบับครับเป็นประกาศอธิบดีกรมสรรพากรครับฉบับที่ 414 กับ 415 ซึ่งทั้ง2ฉบับนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาแบบนี้ครับมาดูที่ฉบับแรกครับฉบับที่ 414 กันก่อนนะครับฉบับนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือว่า RMF ครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยเขียนไว้แบบนี้ครับในวงเล็บ1นะครับข้อ8เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าซื้อหน่วยลงทุนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมครับปี 65 เป็นต้นไปเนี่ยตัวผู้มีเงินได้นะครับต้องแจ้งความประสงค์ขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีต่อบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมแต่ถ้าเป็นการซื้อก่อนหน้านั้นนะครับในข้อที่2เนี่ยคือซื้อก่อน 1 มกราคม 2565 อันเนี้ยแค่เก็บหลักฐานก็พอแล้วครับส่วนอีกฉบับหนึ่งนะครับฉบับที่ 415 เนี่ยก็เขียนเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่เปลี่ยนเป็นการซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการออมหรือว่า SSF ครับจะเห็นว่านี่คือกฎหมายทั้ง2ฉบับที่กำหนดให้ตัวเราครับคือผู้มีเงินได้เนี่ยมีหน้าที่ต้องแจ้งไปยังบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมนะครับหรือว่าบลจ.ที่เขาขายกองทุนให้กับเราเนี่ยให้ส่งข้อมูลการลดหย่อนภาษีตรงนี้เนี่ยนะครับให้กับทางกรมสรรพากรครับซึ่งขยายความในเนื้อหากฎหมายนิดนึงนะครับตัวบลจ.ครับหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมเนี่ยเมื่อเขาได้รับแจ้งข้อมูลแล้วเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรนะครับภายในวันที่ 15 มกราคมปีถัดไปนั่นเองครับจะเห็นว่าจากข้อกฎหมายทั้งหมดที่เล่ามาครับมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าปีนี้เนี่ยเรามีหน้าที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะต้องแจ้งการขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็น SSF หรือว่า RMF เนี่ยกับทางบลจ.เพื่อให้ทางบลจ.เนี่ยนะครับเขามีการส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรอีกทีหนึ่งเราถึงสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้นั่นเองครับทีนี้หลายคนเนี่ยคงมีคำถามใช่ไหมครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องแจ้งด้วยก็ต้องเล่าแบบนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ากฎหมายออกมาเนี่ยให้กับทางบลจ.ส่งข้อมูลให้สรรพากรโดยตรงเลยเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ถ้าตัวผู้มีเงินได้ไม่แจ้งครับหรือพูดง่ายๆถ้าเราดูกันนะครับเรื่องของความเป็นส่วนตัวเรื่องของกฎหมายไม่ว่าจะเป็น PDPA หรือการละเมิดข้อมูลเนี่ยตัวผู้มีเงินได้เองเนี่ยย่อมจะต้องมีหน้าที่แจ้งขอใช้สิทธิ์ครับลองนึกย้อนไปถึงเรื่องนี้ก็ได้ครับในช่วงประมาณสัก3ปีที่ผ่านมาครับเราก็มีการแจ้งให้บริษัทประกันส่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือว่าประกันบำนาญเนี่ยให้กับทางกรมสรรพากรเช่นเดียวกันครับดังนั้นมันเลยเป็นที่มาว่าตัวผู้มีเงินได้เนี่ยมีหน้าที่จะต้องแจ้งเพื่อให้ทางบลจ.เนี่ยส่งข้อมูลครับเพราะอยู่ๆเนี่ยบลจ.หรือคนที่ขายหน่วยลงทุนให้กับเราเนี่ยเขาไม่สามารถไปแจ้งโดยที่เราไม่อนุญาตได้ครับอันนี้คิดโดยหลักการง่ายๆเลยถ้าเขาเอาข้อมูลเราส่งให้สรรพากรเลยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเราเนี่ยมันก็เป็นการละเมิดถูกไหมครับดังนั้นปีนี้อาจจะเป็นปีแรกที่ยุ่งยากนิดนึงนะครับที่เราจะต้องแจ้งข้อมูลแบบนี้แต่หลายๆบลจ.
หรือที่เราเห็นกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าปีนี้เราแจ้งเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยทางบลจเองจะส่งข้อมูลกับทางสรรพากรเลยครับเพราะเราอนุญาตแล้ว ดังนั้นปี 66 เป็นต้นไป เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้อีกแล้วครับแค่แจ้งปีนี้ปีเดียวแต่แจ้งให้ครบแค่นี้ก็จบแล้วก็มีข้อมูลไปลดหย่อนภาษีแล้วล่ะครับผมทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรนะครับเราต้องรู้ว่าในปี 65 นี้เนี่ยเรามีการซื้อ SSF กับ RMF จากบลจไหนบ้างครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเราซื้อที่ไหนเพื่อลดหย่อนภาษีหลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรนะครับเราก็ติดต่อทางบลจนั้น หรือเข้าไปที่เว็บไซต์บลจนั้นครับเพื่อที่จะขอแจ้งส่งข้อมูลกับทางสรรพากรครับอันนี้พี่หนอมลองมาดูตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าลอง search ดูว่าแจ้งส่งข้อมูล SSF กับ RMF ให้สรรพากรเนี่ยนะครับลิงก์ที่เจอมาก็จะเจอของ K-Asset นะครับอันนี้เขาไม่ได้ซื้อสปอนเซอร์นะแต่ว่ามันมีจริงๆเขาขึ้นมาปั๊บพอกดมาดูปั๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลครับเราก็เข้ามาดูได้เลยนะครับช่องทางแจ้งความประสงค์มีอะไรบ้างนี่เขารวมมาให้ด้วยหลายที่เราก็สามารถจะกดเข้าไปครับแล้วก็กรอกข้อมูลของเราเข้าไปฮะเพื่อที่จะแจ้งข้อมูล ซึ่งแต่ละที่ก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนกันนะครับแต่ละที่อาจจะมี detail ในการกรอกหรือรายละเอียดในการกรอกแตกต่างกันไปลองกรอกให้ดูตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นตัวอย่างนะครับของ K-Asset เดี๋ยวพี่หนอมลองกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็วันเดือนปีเกิดลงเข้าไปดูนะครับว่ามันจะขึ้นว่ายังไงครับกรอกเรียบร้อยนะครับกดตกลงครับเขาก็จะขึ้นมาครับแล้วก็เนี่ยครับแจ้งความประสงค์ครับเรามีความประสงค์อยากให้แจ้งนะตั้งแต่ปี 65 เป็นต้นไปคลิกตรงนี้แล้วก็กดยืนยัน แล้วเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะส่งข้อมูลมาที่ SSF ของเรานะครับซึ่งนี่เลยฮะสดๆร้อนๆส่งมาแล้วนะครับนี่เลยฮะเขียนส่งมาเลยครับให้ดูตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่ส่งมาบอกว่าได้รับข้อมูลการแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมลองสักเจ้าหนึ่งแล้วกันนะครับสมมุติว่ามาลองทางฝั่งของตัวไหนดีเอ่ยลองดู Eastspring บ้างนะฮะสมมุติว่าถ้าเรามีนะครับเราก็ลองกดเข้าไปดูแล้วก็เนี่ยฮะกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับใช้สิทธิ์แล้วก็ยื่นไปเลยนะฮะเลขผู้ถือหน่วยนะครับหรือว่าเลขพอร์ตการลงทุน อันนี้อาจจะยากนิดนึงต้องไปหาเลขหน่วยลงทุนของเรานะครับก็คือเลขที่มันอยู่ในสมุดบัญชีการลงทุนของเราครับแล้วก็กรอกเข้าไปนะครับพอกรอกเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะกรอกเลขบัตรประชาชนกับวันเดือนปีเกิดแล้วก็อันนี้ใส่อักษรอะไรตามเขาเนอะแล้วก็ยืนยันจะเห็นว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันไม่ได้ยากมากนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญเน้นอีกทีคือเราต้องรู้อะไร เราก็ต้องรู้ว่าเราซื้อ SSF กับ RMF จากบลจไหนบ้าง ปีนี้เป็นปีที่เราต้องไปทยอยแจ้งให้ครบนะครับทุกบลจที่เราซื้อในปี 2565 ไม่งั้นเราจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งสิ่งสำคัญก็อย่างที่บอกไปนะครับการรู้ข้อมูลของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำหน้าที่เพื่อแจ้งใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีของเราให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดนั่นเองครับก็บอกตรงๆนะครับว่าปีนี้อาจจะเป็นปีหนึ่งที่ยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายสักเล็กน้อยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระยะยาวแล้ว นั่นแปลว่าต่อไปข้อมูลการซื้อกองทุนของเราครับจะถูกส่งให้กับทางสรรพากร และสรรพากรจะตรวจสอบได้ง่ายขึ้นแปลว่าเอกสารหลักฐานต่างๆ เราก็จะเก็บน้อยลง และไม่แน่นะครับอันนี้เดาเล่นๆ อาจจะไปโผล่ในระบบที่ชื่อว่า My Tax Account ก็ได้ ให้เราสามารถเช็คข้อมูลได้ก่อนที่เราจะยื่นภาษีประจำปีอีกด้วยละครับ ดังนั้นสุดท้ายท้ายสุดสรุปสั้นๆฮะอย่าลืมเช็คตัวเองให้ดีแล้วไปแจ้งให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เสียผลประโยชน์ในภายหลัง โดยทั่วไปเนี่ยเขาบอกให้แจ้งภายใน 30 ธันวาปี 2565 คลิปนี้นี่ก็น่าจะใกล้ 30 ธันวาเต็มที่แล้วใครที่เห็นคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฮะรีบไปแจ้งรีบไปทำให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่เสียประโยชน์ในภายหลังครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฮะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์รวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ